ประดับดาวแสนสานาบอก คนที่มีคำว่าประหรือปะอยู่ในชื่อจริงเป็นยังไง คนที่มีคำว่าปะหรือประปะหรือประเนี่ยอยู่ในชื่อจริงเป็นที่รักของพี่น้อง คำว่าเป็นที่รักของพี่น้องก็เพราะว่าเป็นคนที่พร้อมที่จะดูแลพี่น้อง เป็นคนที่เกิดมาเชื่อฟังพ่อแม่มากๆประปะเป็นคนที่เชื่อฟังพ่อแม่มากๆฉะนั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนกับพ่อแม่สูง แล้วก็มีความคิดระลึกถึงความสำคัญของครอบครัวเป็นอันดับหนึ่ง แล้วก็เพื่อนฉะนั้นคนที่มีคำว่าปะจะเป็นคนที่เป็นที่รัก และเป็นคนที่เป็นที่รักของพี่น้องเป็นคนที่รักเป็นที่รักของพ่อแม่ แล้วก็เป็นที่รักของเพื่อน คนที่มีคำว่าปะหรือปะจะเป็นคนขี้ใจอ่อนพื้นฐาน สมประสงค์มีคนบอกนะไอ้มิยาบอก ต้องเอาชื่อจริงนะชื่อจริงเท่านั้น ชื่อที่มีคำว่าประหรือปะอยู่ในชื่อปภาดาปานิตา นี่แหละ ประภัสสรเห็นไหม มีเมียเร็วมีผัวเร็ว จำไว้เลย คือก่อนวัยอันควร หมายถึงว่าเป็นคนมีความรักเร็วมีเมียเร็วมีผัวเร็วแล้วก็คบหากันมานาน เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น แล้วก็เป็นคนชอบแอบรักคน แอบรัก อ่ะแม่มากๆพ่อหลานชื่อปภาดา จริงมากค่ะตรงมากในสาขาชื่ออะไรนะ ชื่อประจักษ์ค่ะ น้องคลิปสวัสดีลูกปวีนา อ่ะเนี่ยปวีนาสมมติชื่อมันชื่ออะไรล่ะชื่อมนุษย์ต่างดาวหรือชื่อจักรวาลไม่รู้เนาะ ถ้าเป็นชื่อปกติก็จะเป็นเงี้ย มีผัวเร็วมีเมียเร็วแสดงว่ามีผัวเร็วมีเมียเร็วมันก็ต้องมีลูกเร็ว <laughs> ชอบแอบรักคน นะ หลานชื่อพรประภามีสามีไวค่ะแม่นมาก เมียผมบอกเพื่อนลูก ประสาน แม่นมาก พี่กุญชรบอกว่าแม่นมากค่ะ มี อะไรชื่อประวิตร ถูกทุกข้อ ศิลปดามีสามีเร็วค่ะสามีรวยถูกต้องเนี่ยมันถูกกำหนดไว้หมดแล้วเอามาต่อเร็วมันดี ไม่มีใครดูดวงแม่นขนาดนี้โดยไม่ต้องมีวันเดือนปีเกิดไม่ต้องมานั่งจดไม่ต้องมาดูจับยามสามตาไม่ต้องอะไร เพราะว่าผมมีสมาธิสูงมากผมรู้ตัวเอง ผมรู้ตัวเองเพราะว่าผมสามารถอยู่เหนืออารมณ์ความคิดนิสัย ระดับจิตของผม ผมควบคุมได้อย่างดี อย่างดีเยี่ยมด้วย นะครับอ่ะมา คนที่มีคำว่าประหรือปะอยู่ในชื่อจริง มีอยู่3อย่างที่เกิดขึ้นกับคนชื่อประคือหัวปวดหัวบ่อย ปวดหน้าอกหรือแน่นหน้าอก แล้วก็ปวดหลัง ฉะนั้นคนพวกนี้จะมี3โรคที่ติดมาตั้งแต่เด็ก จะบ่นปวดหัวบ่อย จะบ่นเจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกหรือปวดหลังบ่อย นะครับการเจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกก็ไปเกี่ยวเรื่องของการหายใจระบบการหายใจก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องกระดูกสันหลังก็เกี่ยวเรื่องของการเดิน การปวด เขาเรียกว่าการปวดสะโพกการปวดเอวก็ได้ หรือปวดบ่าฉะนั้นเนี่ยมันจะเกี่ยวเรื่องโครงสร้างกระดูกที่เป็นเรื่องของการปวด เจ็บปวดปวดเมื่อย นะครับ อ่ะ มีคำว่าประหรือปะอยู่ในชื่อจริงเนาะ คนที่มีคำว่าประหรือปะอยู่ในชื่อจริงสามีจะเชื่อฟัง สามีจะเชื่อฟังหรืออีกในหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นที่นับหน้าถือตา ให้กับสามี หรือตัวเขาเองที่มีคำว่าประหรือปะที่เป็นคุณผู้หญิงจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหรือมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นดีขึ้นเกิดจากการเมื่อมีคู่ ชีวิตมีคู่มีเป้าหมายสรุปปวดหัวจริงค่ะบ่อย ศิลปะชัยหลานชายแม่นมากค่ะ พ่อทำนายแม่นมากตักบอกคุณพ่อของลูกเป็นแบบนี้จริง แม่นมากค่ะสามีอยู่ในโอวาทนะ พัตติยาบอกกราบสวัสดีขอบพระคุณพ่อปวีณาบอกแม่นมากค่ะ โหแม่นจริงลูกปวีณามีสามีใช่ไหมสามีอยู่ในโอวาทจะถูกต้อง แต่อย่าลืมนะว่า คือชีวิตเนี่ย จะมีหน้าที่มีตำแหน่งมีอะไรต้องรับผิดชอบแล้ว สามีจะดีหรือชีวิตจะดีต้องมีคู่ เนาะยิ่งมีคู่จะดีขึ้น เอมี่มาแม่นมากเขามีอาการปวดแบบพ่อบอกเลยค่ะ ครูบอกว่าประชาครับมักปวดหลังบ่อยถูกต้อง แม่นที่สุดเพื่อนลูกค่ะ ชื่อพิมพ์ประภาทีหลังต้องเขียนให้หมดสิจ๊ะ แม่ ฉบาไม่เกี่ยวเพราะว่าเป็นชื่อจักรวาลแล้วชีวิตลอยอยู่บนอากาศแล้วจ้า เอาเริ่ม มีคำว่าประหรือปะอยู่ในชื่อนะ คนที่มีคำว่าปะหรือประอยู่ในชื่อเนี่ยเสียเรื่องหนึ่งคือเป็นคนเข้มงวดกับลูกกับหลาน เป็นคนที่เขาเรียกว่าพูดหวานไม่เป็น เข้าใจความหมายนะเสียงนี่มันเหมือนมีพลังที่น่ากลัวอยู่ เขาเรียกว่าเหมือนเสียงแบบรู้จักโรงเรียนแล้วมันมีพวกฝ่ายปกครองไหมครูผู้ปกครองเนี่ย ที่แบบเสียงมันมีเสียงอำนาจบางอย่าง หรือครูบางคนที่แบบครูหวายใจร้ายอะไรเงี้ยเข้าใจปะเสียงมันจะเป็นเสียงที่แบบไม่ใช่เป็นเสียงอ่อนหวาน ไม่ได้เป็นเสียงที่นุ่มแต่เป็นเสียงที่จริงจัง จริงจังฉะนั้นคนที่มีคำว่าปรับจะเป็นอย่างนี้หรือปาก จะ แล้วมันมีผลอะไรอ่ะผลกับลูกกับหลาน เพราะว่าลูกกับหลานกลัวจน หัวขด <laughs> ดีสามีไม่กลัวหัวขดความหมายคือลูกหลานจะเป็นคน ถ้าพูดเมื่อไหร่เขาจะหยุด คนอื่นพูดไม่เชื่อหรือคนอื่นพูดไม่เชื่อฉันพูดเมื่อไหร่ เชื่อแล้วถ้ามีคำว่าปลา แม่นที่สุดเลย ประนอม ประนะประกับปะเท่านั้นนะปลาไม่มีนะปลานอมไม่เกี่ยวนะ <laughs> มันเพี้ยนเสียงนิดนึงอ่ะไม่นิดนึง ถามดาวโพเพทัสก่อนใครอยากดูดวงรีบติดต่อมาดูเลยนะ25 นาที4คำถาม มองเห็นทุกอย่างเลยพ่อแกนตาทิพย์ จริงค่ะคุณพ่อของลูกมีเสียงพลังมากทุกคนกลัวหมดเลยค่ะเห็นไหมตาบอก เริ่มประนอมได้ เอ็มยาบอกพูดอีกก็ถูกอีกค่ะ สุดท้ายบอกสวัสดีครับคุณหมอแกนรบกวนคุณหมอออก ID Line บอก ID Line ให้ชัดๆได้ไหมครับ @popatas2021 ถ้าไม่งั้นก็ใครรู้จักพ่อแกนก็เขียนขึ้นมานะ ID ของพ่อ เทยาบอกเป๊ะมากพ่อ อ้าวเริ่ม คนที่มีคำว่าประหรือปะ เป็นคนทำงานไม่เขาเรียกเป็นคนไม่ใช่นักธุรกิจอะหาเงินไม่เก่ง แล้วก็เป็นคนไม่เคยคิดที่จะ กอบโกยเรื่องเงิน คือจะให้ไปแบบเป็น นักธุรกิจที่แบบโหแบบจะไปเอาเปรียบคนอื่นเนี่ยประปะนี่ไม่เอาเลย
อืม
คือไม่ได้เขาเป็นคนไม่เอาเปรียบแล้วเขาเป็นคนแบบไม่หาช่องทางที่จะนั่นSweet Universe ก็เป็นลูกพ่อแกนเป็นหมอดูด้วยเนาะ เข้ามาแล้วบอกสวัสดีครับพ่อ อย่าลืมนะเห็นแล้วยัง <coughs> นั่นแหละฉะนั้นถ้าจะให้เขาไปทำการค้าขายแล้วไปเอาเปรียบเนี่ยไม่ได้แล้วคนที่ปะนี่แล้วไม่ถนัด พื้นฐานแล้วเป็นคนไม่ถนัดเรื่องการ